ถือว่าเสียงดีมากเลยนะครับผม เล่นง่ายตามมาตรฐานเลย ผมไม่ผ่านครับตัวนี้
ครับผม การเล่นนี่เรียกว่าเล่นได้หลายสไตล์มากนะครับ ทั้งป๊อปทั้งร็อกนะครับผมเล่นได้หมดครับตัวนี้ กราบสวัสดีครับผมพบกับเราอีกครั้งนะครับกับรายการ Marathon Music Review นะครับผมวันนี้ถ้าใครคิดว่าเราเหมือนเดิมนะครับผมไม่ใช่ครับผมคุณคิดผิดแล้ว วันนี้เราจะพบกับกีตาร์ไฟฟ้ากันนะครับผม
กับตัวนี้เลย Squier Bullet Sing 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 จาก Fender Squier ครับ
เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ที่ผ่านๆมาเราพูดถึงแต่กีตาร์โปร่งกันนะครับผม
ใช่ครับผม คนเล่นลายกีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยน้อยใจแย่เลยครับ
ครับผมเราก็เลยลองมาดูกีตาร์ไฟฟ้ากันบ้างดีกว่าครับผมแต่ว่าจะเอาตัวไหนมาเป็นตัวแรกเนี่ยผมก็คิดหนักอยู่นะ
อยากจะหาตัวดีๆ เด็ดๆมาเลยนะผม แต่ทางเราเนี่ยก็อยากเริ่มในตัวที่มือใหม่สามารถเข้าถึงได้ครับ
ครับผมสุดท้ายก็เลยเป็นตัวนี้ครับผม Squier Bullet Sing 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 จาก Fender Squier ครับ
เป็นแบรนด์ลูกของ Fender ที่มาตรฐานสำหรับคนที่เริ่มเล่นกีตาร์ไฟฟ้าเลยครับ
ครับผมทั้งแบรนด์ทั้งคุณภาพทั้งมาตรฐานเนี่ยเรียกว่าตอบโจทย์มากครับตัวนี้
แต่จริงๆเราพูดถึงพื้นฐานของกีตาร์ไฟฟ้ากันก่อนไหมครับ
ได้เลยครับผมงั้นเราไปดูเลยว่าก่อนเราจะเริ่มเล่นกีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยเราต้องมีอะไรบ้างนะครับก่อนจะพูดถึงกีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยเราต้องมาดูว่าเราต้องมีอะไรบ้างนะครับเราถึงจะเล่นมันได้นะครับผมอย่างแรกเลยต้องเป็นตัวนี้เลยครับกีตาร์ไฟฟ้าครับผมไม่มีแล้วเราจะไปเล่นอะไรครับ
จะเป็นรุ่นไหนก็ได้นะครับ แค่เป็นกีตาร์ไฟฟ้าที่ระบบไฟฟ้ากับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยสามารถทำงานปกติครับ
ใช่แล้วครับผมอย่างที่สองนะครับคือแอมป์กีตาร์ครับต้องเป็นแอมป์กีตาร์ไฟฟ้าด้วยนะครับ
ด้วยความที่กีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นทรงไม้ตันนะครับ ไม่สามารถทำเสียงออกมาเองได้ครับผม ต้องไปขยายต่อแอมป์นะครับ
ส่วนอย่างที่สามก็จะเป็นสายแจ็คครับผมเรามีกีตาร์แล้วเราก็มีแอมป์นะครับเราขาดสายไปเนี่ยมันทำให้ทำงานไม่ได้ครับผมเสียงไม่ออกครับ
เหมือนธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ขาดไม่ได้เลย
ใช่แล้วครับผมอย่างที่สี่นะครับสายสะพายครับผมด้วยความที่กีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยเวลาเล่นเราต้องโดดไปโดดมานะครับซึ่งเป็นการออกลีลาครับผมจะต่างจากกีตาร์โปร่งที่แบบเรานั่งเล่นแบบนิ่งๆนะครับ
อารมณ์คุณจะมาเต็มนะครับ เพราะมันล็อกมาก กีตาร์จะหลุดมือนะครับ ถ้าไม่มีมัน
ตามมาอย่างสุดท้ายนะครับผมซึ่งเป็นปิกกีตาร์ครับผมอย่างที่ห้าส่วนใหญ่ในการเล่นกีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยใช้ปิกเพราะว่ามันเป็นสายลวดนะครับ
ครับผม จริงๆ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้เล่นนะครับ แต่ส่วนมากเนี่ยเขาใช้ปิกกันครับผม แต่ถ้าซื้อกับเราเนี่ยจะแถมพวกสายสะพาย สายแจ็ค ปิก แถมทุกอย่างพร้อมเล่นเลยครับ
ใช่แล้วครับผมเราต่อกันที่สเปคที่กีตาร์ที่เรานำมาในวันนี้กันดีกว่านะครับผมไปดูกันเลยครับสำหรับตัวนี้ครับกีตาร์ Squier Bullet Sing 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 นะครับผมเป็นกีตาร์ไฟฟ้าทรง Strat นะครับผม
เรียกว่าเป็นพื้นฐานของกีตาร์ไฟฟ้าเลยนะครับ เล่นได้หลากหลายสไตล์หลายแบบมากครับผม
ใช่ครับผมมีหลายสีให้เลือกด้วยนะครับทั้งสีฟ้าสี sunburst สีขาวสีดำนะครับผมแล้วก็สีเทาครับผมแต่วันนี้เราเอามามีสีขาวแล้วก็สีฟ้านะครับ
ชอบแบบไหนเข้ามาเลือกสีได้เลยครับ
เรามาดูสเปคกันดีกว่าครับ เริ่มที่หน้าไม้ก่อนอ่าไม่ใช่หน้าไม้ครับผม เพราะว่ามันไม่ใช่กีตาร์โปร่งครับ ไม่ใช่แบ่งเป็นหน้าไม้ข้างไม้หลังไม้ แต่เป็นการใช้ไม้เดียวทั้งตัวนะครับผม ตัวนี้จะเป็นไม้ basswood ครับผม เป็นไม้ที่นิยมเอามาทำกีตาร์ไฟฟ้ามาก ให้เสียงออก clean หวานใส เด่นด้านเสียงทุ้มเสียงแหลมได้ดีครับ เสียงจะออกทึบนิดนึงครับผม ส่วนคอจะเป็นคอไม้เมเปิลทรง C shape จำนวน fret ยี่สิบเอ็ด fret นะครับ ขนาด fret เป็นไซส์ medium jumbo ครับ ความยาวสเกลที่ ยี่สิบห้าจุดห้า นิ้วนะครับผม fingerboard ทำจากไม้เมเปิล Indian laurel นะครับ nut ทำจากกระดูกสังเคราะห์นะครับ ความกว้าง สี่สิบสอง มิลลิเมตร เชื่อมคอแบบ bolt on ด้วยน็อตสี่ด้านนะครับ โครงปิกอัพเป็นแบบปิกอัพ sing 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 พร้อมปิกอัพ standard single coil สาม ตัวครับผม ปิกอัพ bridge เป็นแบบ สาม Standard Single Coil และ bridge ยึดแบบ Vintage Style นะครับ สามารถต่อกับตัวคันโยกได้นะครับผม control ให้มาเป็น volume หลัก หนึ่ง ตัว โทน หนึ่งสำหรับปิกอัพคอ และโทน สองสำหรับปิกอัพกลางครับผม ปุ่ม control เป็นพลาสติกสีขาวทั้งหมดครับ ปิกอัพสวิตช์จะเป็น selector ห้า ทางนะครับ ปรับได้ทั้งบนกลางล่าง หรือว่าจะใช้จับคู่ตัวไหนอะไรได้สบายครับผม
เรียกว่าคุณสมบัติเด่นๆเนี่ยอยู่ครบเลยนะครับ ถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยการันตีความมาตรฐานนะครับผม
ใช่ครับผม เราดูสเปคกันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันดีกว่าครับผม ไปเลยครับ ได้ยินไปแล้วนะครับสำหรับการเล่นของกีตาร์ตัวนี้ครับผม Squier Bullet ซิงซิงซิงครับ
ถือว่าเสียงดีมากเลยนะครับผม เล่นง่ายตามมาตรฐานเลย ผมไม่ผ่านครับตัวนี้
ครับผมการเล่นนี่เรียกว่าเล่นได้หลายสไตล์มากนะครับ ทั้งป๊อปทั้งร็อกนะครับผมเล่นได้หมดครับตัวนี้ แต่ว่าร็อกจ๋าๆอาจจะเล่นไม่ได้นะ เพราะว่าเขาให้ single coil มา สาม ตัวครับผม แต่ว่าด้วยราคาที่จับต้องได้สีสันสวยงามนี่ผมว่าคุ้มค่านะตัวนี้
งานก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับผม ทั้งเฟดทั้งตัวเนี่ย ถือว่าโอเคครับผม แต่แน่นอนว่าของมาจากโรงงานเนี่ยเล่นยากนะครับ
ครับผมแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องนี้เพราะว่าซื้อกับทางเราเนี่ยทางเราปรับ setup ให้ฟรีทั้งหมดอยู่แล้ว ก่อนจะเล่นนะครับ ก่อนจะออกจากร้านไป เช็คทั้งสายทั้ง nut ทั้งตัว fret อะไรเนี่ยจัดการให้ทั้งหมดอยู่แล้วครับผม
เรียกว่าซื้อไปพร้อมเล่นกันดีกว่าครับ เพราะบางร้านเนี่ยเขาไม่ปรับให้นะครับ เล่นจนท้อเลยนะครับ
ครับผมเล่นจนเจ็บมือเลยครับผมคิดว่าตัวเองเล่นไม่เก่งครับจริงๆครับแค่ไม่ได้ปรับ touching เฉยๆครับในส่วนราคาของ Squier Bullet สิงสิงสิงนะครับผมเริ่มต้นที่ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทครับผมแต่เราไม่ได้ขายครับผมเราขายที่ หกพันหกร้อย บาทเท่านั้นครับผมสำหรับแบรนด์คุณภาพเชื่อถือได้แน่นอนครับ
ใครกำลังมองหากีตาร์ทรง Strat สีสันสวยงามนะครับ ผู้หญิงเล่นได้ผู้ชายเล่นดี มองข้ามตัวนี้ไปไม่ได้ครับ
ครับผมซื้อได้ที่ไหนต้องที่นี่เลยครับร้านขอนแก่นมาราธอนครับผมถ้ามีคำถามสงสัยเรื่องเครื่องดนตรียังไงทักมาถามได้ครับที่ Facebook Marathon Music Center หรือว่าขอนแก่น Marathon Music Center ครับผมรบกวนกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบคุณและสวัสดีครับ